สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2021 นะครับ Happy New Year กันทุกคนนะ เอาล่ะก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FIFA 21 โอ้โห นี่เหมือนหายไปนานข้ามปีเลยนะ แต่ผมก็อยากลงคลิปในวันปีใหม่นะครับ ก็เลยแวะมาเล่นสักหน่อยหนึ่งละกัน เอาล่ะแล้วก่อนที่ผมจะเล่นทุกครั้งนะครับผมก็จะแวะไปอ่านคอมเมนต์ก่อนนะว่าคอมเมนต์อะไรกันไว้บ้างนะครับเพื่อที่จะเล่นตามนั้นนะสำหรับอย่างแรกสุดเลยนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาก็คือ มีคนบอกให้เปลี่ยนเบอร์ของโอบาเมยองเป็นเบอร์ 10สำหรับคนอื่นๆนะครับถ้าเกิดอยากจะให้ใส่เบอร์อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเพราะว่าเบอร์เนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตอนนี้เบอร์ 10 คนที่ใส่อยู่นะครับก็เป็นอเมตาโอเล่นะเดี๋ยวเขาจะย้ายไปใส่เบอร์ 41 นะครับแล้วก็เอาเสื้อเบอร์ 10 เนี่ยให้กับโอบาเมยองเอาล่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็มาใส่เบอร์ 10 แล้วนะครับศูนย์หน้าของเรานะแล้วจากความเดิมตอนที่แล้วครับเผื่อมันนานมากแล้วใครก็ลืมไปแล้วว่าผมเล่นอะไรทิ้งไว้นะก็เราเหลืออยู่ 10 ชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยถามว่าเราจะซื้อใครบ้างนะโดยที่อ่านแล้วนี่โอ้โหนานๆทีความคิดเห็นในคอมเมนต์จะพร้อมเพรียงกันเป็นอย่างเดียวคือไปซื้อกองหลังมาเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าทีมเรายังขาดกองหลังเก่งๆนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดใครดูไม่ทันนะครับเราเหลือเงินอยู่ 68 ล้านนะดังนั้นเนี่ยคนในคอมเมนต์นะครับจะมีอยู่ 2 ทางนะครับทางแรกก็คือซื้อเด็กอายุน้อยๆเอามาปั้นให้เก่งครับแต่อีกทางหนึ่งบอกว่าซื้อพวกคนแก่ๆที่แบบราคาเริ่มถูกแล้วอะเอามาเล่นดีกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องปั้นแล้วก็ใช้งานได้เลยผมก็เลยคิดว่าอย่างหลังนี้มัน work เนี่ยมันน่าจะเข้าท่านะครับดังนั้นผมก็เลยคัดเลือกจากในคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่ามีใครบ้างที่น่าสนใจนะก็จะมีอุมติตี้ลามอสวารานแล้วก็อาราบ้านอกนั้นถ้าเกิดเรามีเงินเหลือนะเราก็จะเอามือซื้อกองกลางอย่างเช่นโรดิโก้หรือว่าแฟรงกี้เดยองนั่นเองแต่ตอนนี้นะครับเราเหลือเงินอยู่ไม่มากนะครับเหลือแค่60 กว่าล้านเท่านั้นแม่พอเห็นราคาแฟรงกี้เดยองเมื่อกี้ผมลบแทบไม่ทันนะ100 กว่าล้านนะ118 ล้านเลยทีเดียวส่วนโคมองก็มีคนคอมเมนต์มาครับแต่70 กว่าล้านนี่ก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่กองหลังกันก่อนนะครับคนแรกเลยที่ผมสนใจนั่นคือลามอสนั่นเองโดยราคา 32 ล้านนะครับเดี๋ยวผมจะส่งเอเย่นไปทำการเจรจานะสำหรับข้อดีในการส่งเอเย่นไปทำการเจรจานะครับเพราะว่าเราจะสามารถกำหนดช่วงราคาของเราได้นะว่าเราอยากจะจ่ายเท่านี้ถึงเท่านี้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปคุยเองเนี่ยมันให้โอกาสเราแค่ครั้งเดียวต่อไปไม่ถูกใจมันก็เดินหนีไปเลย เอาละดังนั้นราคาของลามอสนะครับผมจะกำหนดไว้ที่ช่วงราคาตั้งแต่ 30 ล้านนะครับถึง 39 ล้าน มีระยะห่างอยู่ประมาณ 10 ล้านนะครับให้ทางเอเย่นของเราเอาไปล่อซื้อเรียกว่าอะไรวะเอาไปเซ็นสัญญานักเตะนะครับแล้วก็คนต่อไปนะครับที่ผมสนใจนะผมอยากจะได้แบ็กซ้ายมาเหมือนกันนะครับก็คืออาราบ้านั่นเองโดยค่าตัวเขาอยู่ที่ 35 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะให้ช่วงราคาพอๆกับของลามอสประมาณ 32 ล้านถึง 39 ล้านช่วงนี้นะเรียบร้อยที่เหลือก็รอฟังผล มาครับเหลือ 4 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับของการซื้อขายตัวนักเตะนะโอ้โหดู top deal มุมล่างขวานะครับมาควินยอสนะถูกซื้อไปด้วยราคา 126 ล้านบาซ่านี่มันรวยจริงๆจดหมายมาแล้วครับหลังจากที่เอเจนต์ไปคุยด้วยเขาก็บอกอ้าวอันนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยครับ we could not agree term นั่นก็แปลว่าทั้งอาราบ้าแล้วก็ลามอสนะครับปฏิเสธของการซื้อขายครั้งนี้นะ เอาล่ะดังนั้นผมก็ได้พยายามไปหาต่อว่าใครที่อายุเยอะๆแต่ว่าเป็นกองหลังที่เก่งๆนะครับก็ได้รายชื่อนี้มานะครับปิเก้นะนี่ครับอายุ34ปีแล้วแต่ว่าพลังนี่ยังเยอะอยู่นะตั้ง85เอ้าแถมซื้อได้ฟรีด้วยครับไม่มีค่าตัวสบายร้านเดิมเบื่อฉากนี้มากๆเลยเมื่อไหร่จะเปลี่ยนฉากสักทีนะครับเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลยครับเขาบอกว่าอยากให้เป็นแบบ crucial นะครับก็คือเป็นตำแหน่งที่แบบมีความสำคัญมากๆนะก็ให้ตามนั้นนะครับส่วนสัญญานี่เขาต้องการ2ปีนะครับระยะเวลา2ปีพอตอนนี้ก็34แล้วอะสำหรับในเรื่องของการค่าฉีกสัญญานะครับเขาบอกว่าไม่ต้องเอามารวมใส่นะเพราะว่าไม่รู้จะฉีกสัญญาไปไหนแล้วนะอายุเท่านี้ไปครับจัดไปสำหรับในเรื่องถัดไปครับคุยกันเรื่องของ salary หรือว่าเงินเดือนนั่นเองนะจากที่สังเกตดูอันเก่าครับเขาได้ประมาณ 200,000 ต่อสัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้เท่าเดิมไปก่อนนะก็คือ 200,000 ต่อสัปดาห์เหมือนกันเอ้าตกลงเฉยเลยนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็เซ็นสัญญาปิเก้เข้ามาได้แล้วครับวัย34 ปี1ชั่วโมงสุดท้ายของเรานะครับก็น่าจะได้มาแค่ตัวเดียวครับกองหลังของเราเอาล่ะหมดช่วงเวลาการซื้อขายตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้มา1ตัวคือกองหลังนะแต่ว่าน่าจะยังไม่พอนะครับเอ๊ะอันนี้มีคนมาขอซื้อโรเบิร์ตนะ โอ้โหราคาแบบถูกมากเลยครับยังไงก็ไม่ขายนะครับเดี๋ยวสะสมเอาไว้ก่อน มาแล้วครับสำหรับฤดูกาลนี้และลีดก็จะได้เข้ามาเตะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนี่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โหนัดเปิดสนามก็ได้เจอกับลียงเลยนะครับลียงลงเป็นยิง การให้ สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยน
Merci d'être venu à cette conférence.
ลีกระหว่าง
Je pense qu'on va pouvoir débuter.
ลียงกับลีดยูไนเต็ด เอากดผิดโอ้โหมือลั่นกดข้ามนะครับเมื่อกี้เขาถามเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาของเอสโคบาผมก็ยินดีนะครับที่เซ็นตัวเข้ามาแต่ก็ต้องให้เขามีความพร้อมทางด้านร่างกายมากกว่านี้ก่อน แฟนบอลของคุณนี่รู้สึกจะตื่นเต้นกับการที่คุณได้เข้ามาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงแล้วก็จะชนะหรือเปล่า เกมนี้ก็ค่อนข้างกระชั้นชิดไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าแข็งแกร่งกันทั้งสองฝ่ายเลยนะน่าจะบอกผลแพ้ชนะกันยาก แล้วหลังจากผลการแข่งขันในนัดล่าสุดทำให้บรรยากาศในทีมของคุณรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ก่อนที่จะลงแข่งกับโอลิมปิกลียง จริงๆก็มีธรรมเนียมอย่างหนึ่งของลีดยูไนเต็ดนะครับคือพวกเราจะเคารพคู่ต่อสู้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีผลอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังมี attitude ที่เหมือนเดิม
Eh bien, c'est terminé. Merci à vous pour vos questions.
ขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อน
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
มาแล้วครับนัด แรกของลีดยูไนเต็ดในศึกยู
A warm welcome.
ฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะโอลิมปิกลี
I'm Derek Ray, and joining me here on the commentary box for complete coverage is Lee Dixon.
ยงพบกับ ลีดยูไนเต็ด เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยว ผมขอแจ้งให้ ทราบก่อนนะครับว่าฤดูกาลนี้ผมจะทำเป็น
And we've got so much to look forward to.
ฤดูกาลสุดท้ายนะของซี รีส์ นี้นะครับแล้วก็ในฤดูกาลที่
This is where it all begins in Europe's premier club competition, the UEFA Champions League,
2เนี่ยเราก็จะมาเน้นกันแค่ศึกยู ฟ่าแชมเปี้ยนลีก เท่านั้นนะเพื่อความแปลก
the group stage,
ใหม่ จากฤดูกาลแรก
match day one action. It is Olympique Lyonnais up against Leeds United.
เอาละทุกคนพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินลงสนามเตรียมตัวเขี่ยลูก
Well, the first
อุลิเย่เลี้ยงมาครับจะเลี้ยงผ่านปิเก้ก็ดึงบอลออกมาได้แบบง่ายๆครับอ๋อลืมบอกไปครับปิเก้ตอนนี้ก็เป็นกัปตันทีมต่อบอลมาที่คิสจ่ายต่อลูกนี้โอบาเมยองครับเตรียมติดสปีดเลี้ยงมามีเพื่อนรออยู่ตรงกลางจ่ายโล่งๆแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห 1-0 ครับลูกนี้จากคอสตานะวิ่งเสียบเข้ามาตรงกลางนะครับอาศัยจังหวะที่กองหลังโล่งนะครับเพราะว่ามัวแต่วิ่งตามโอบาเมยองนี่ครับดูจากภาพช้านะกองหลังวิ่งฉีกไปตรงนู้นนะครับแล้วก็คอสตาวิ่งตัดเข้ากลางเลยเป็นช่องพอดีเลย ออกนำแล้วครับ 1-0 บอลอยู่ที่ส่งกสินครับจะจ่ายทะลุติดบล็อกครับจ่ายให้คิสก่อนจ่ายซ้ำอีกครั้งหนึ่งโอบาเมยองแตะบอลแล้วก็ยิงเข้าไปครับลูกนี้โอ้โหอย่างคมเลยเอาแล้วครับออกนำแล้วครับ2-0ดูภาพช้าครับจ่ายจังหวะแรกติดนะครับแล้วก็ส่งลูกนี้จ่ายต่ออีกครั้งหนึ่งนี่ก็แตะบอลแค่จังหวะเดียวครับแล้วก็ซัดเข้าไป ออกนำสบายๆครับ2-0เลี้ยงวนอยู่นอกกรอบนะครับหาทางเข้าไม่เจอพยายามจะแหวกแล้วก็ยิงลูกนี้ครับโอ้โห ลูนินเซฟได้อันซูฟาตีครับจะวิ่งยาวครับแต่พลังก็ขีดแดงนะครับตอนนี้ก็ลากกันมาต่อมาครับลูกนี้มองเปิดติด กองหลังเข้ามาช่วยไว้ทันนะครับ สาดออกมาลียงจะสวนคืนครับลูกนี้ ไปครับเดปายถูกแซครับแล้วก็เอาจ่ายยังไม่พ้น ลียงเก็บบอลได้ครับแล้วก็มาจะบุกคืนลูกนี้ยังไงครับโยนมาแล้วก็เดปายซัดเข้าไปเลยโอ้โห โดนไล่ตามมาติดๆแล้วครับ2-1แล้วครับตอนนี้ ช่วงท้ายของครึ่งแรกท้ายของครึ่งหลังแล้วนะครับนาทีที่74โอ้โหแต่ AI ภาคนี้ถือว่าโยนบอลให้กันแม่นมากๆเลยนี่ครับเดปายเบอร์10ของลียงนะครับตามตีตื้นมาแล้ว1-2บอลอยู่ที่อุลิเย่ครับจ่ายมาอ้าวชนะทิพย์ฉกบอลได้ครับแล้วก็จ่ายออกขวาครับเอลเลียสครับแรงใหม่ครับแรงใหม่โยนออกฝั่งนู้นแล้วก็ซัดเข้าไปครับโอ้โห จ่อหน้าโกนะครับจากคนนี้ครับอันซูฟาติ ทำให้หนีห่างอีกครั้งนะครับเป็น3-1ดูภาพช้าครับเลี้ยงมาแล้วก็เปิดไปที่เสาสองนะมีอันซูฟาติยืนรอวอลเล่อยู่ตรงนั้นครับก็หวดเข้าไปเต็มที่ตอนนี้ก็นาทีที่79แล้ว โอบามิยองครับจะลากแต่ขีดดูขีดโอ้โหจะเป็นลมตายไหมเนี่ยลูกนี้ครับจ่ายต่อให้ชนะทิพย์วิ่งแล้วกันชนะทิพย์เอ้าผ่านได้เฉยเลยแล้วก็โอ้โหต่างคนต่างหมดแรงนะครับ ทางลียงก็จะตั้งเกมสวนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแต่ก็กรรมการไม่ให้แล้วครับในศึกเปิดสนามของเรานะครับเราก็ชนะไปได้3-1เอาล่ะเดี๋ยวแวะมาแข่งพรีเมียร์ลีกกันสักหน่อยดีกว่าเจอกับอาร์เซนอลแต่ว่าซีซั่นนี้เดี๋ยวเราจะเน้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ มาครับศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างลีดยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล วันนี้ก็เตะอยู่ในบ้านของลีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะสามารถต้านทานอาร์เซนอลไว้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับผลงานในพรีเมียร์ลีกของลีดในซีซั่นที่2เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าซีซั่นแรกมากๆเลย มาเคลียร์ลูกกัน บรรยากาศตอนบ่ายๆกำลังสวยเลย จ่ายบอลให้ฟิลิปเอ้าเพื่อนทะลุช่องอย่างนี้ก็ไปเลยครับ แล้วก็ซัดโอ้โห คานแทบระเบิดครับเมื่อกี้นึกว่าจะได้สกอร์แล้วครับไม่ได้ฮะกองหลังอาร์เซนอลครับมาเก็บบอลไว้ได้แล้วก็จ่ายต่อให้เพื่อน ตอเรล่าโยนยาวมาแล้วก็แม่นซะด้วยไหลเมอร์จับบอลสวยด้วยครับแล้วก็กระชากมาหาเพื่อนตรงกลางจ่ายเข้ากลางโอ้โหแล้วยิงเข้าไปแล้วครับออกนำแล้วครับ 1-0 จากคนนี้ครับเปเป้ครับโอ้โห ดูภาพช้าใหม่นะจับบอลลงก็ดีครับแล้วก็จ่ายตัดกองหลังมาแล้วก็โอ้โหแล้วมันยังยิงลอดขาลูนินเราอีกอะมันหยามเกินไปแล้วครับอย่างนี้ไม่ได้ตอนนี้เพิ่งจะนาทีที่33นะครับยังมีเวลาเอาคืน จ่ายต่อให้คริสจะหาทางไปก็ให้ชนาธิปพลิกตัวมาแล้ว ยิงติดบล็อกครับลูกนี้โอบาเมยองตามมาเก็บให้ฮะโอบาเมยองสับขาหลอกแบบดิจิตอลครับโอ้โหหลบได้ด้วยแล้วก็ยิงเข้าไปครับ คมจัดๆเลยลูกนี้ โอ้โหเอาแล้วครับตีเสมอได้แล้วครับ 1-1 ดูภาพช้าครับ นี่สับขาหลอกจนงงครับคนสับยังงงตัวเองเลยครับแล้วกองหลังก็หลุดมาได้ครับลูกนี้ซัดโดยซ้ายเสียบมุมขวาเข้าไปนะครับ คอสตาครับจ่ายให้คริส ส่งให้ชนาธิปจ่ายทะลุช่องครับแบมฟอร์ดแรงยังดีอยู่ครับเพิ่งลงมากระชากมาลูกนี้เน้นๆแล้วก็โอ้โห ยิงเหมือนนัดเจอแมนยู ฟรีคิกก่อนหมดเวลาโดยเอร์นันเดสครับเล่นสั้นกับคอสตาแล้วก็ยิงไปติดบล็อกครับ ดาวิดลุยรีบเข้ามาเก็บบอลนะครับกาจะสวนคืนนะแต่กรรมการก็เป่าหมดเวลาครับเสมอกันไป1-1แบ่งแต้มกันไป โอ้นัดต่อไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดนี้น่าจะสนุกนะครับมาดูซิว่าเราจะเอาบาเยิร์นลงหรือเปล่า โอ้โห ฝนตกไหมนี่ครับฝนตกอยู่นะครับตอนนี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างลีดยูไนเต็ดเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเตะกันที่สนามอีสต์พอยต์อารีนามีฝนโปรยปลายลงมาครับสนามน่าจะลื่นครับวันนี้สำหรับลีดยูไนเต็ดกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมถ้าเกิดจำไม่ผิดนะน่าจะหลายสิบปีที่แล้วนะครับที่ลีดเคยเข้าครั้งล่าสุดจนถึงปัจจุบันลีดก็ยังเข้าไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรเราเข้ามาอยู่ในเกมก่อนแล้วกัน บาเยิร์นได้ลูกเตะมุมครับเตะโดยซาเน่โยนเข้ามาลูกนี้โมง ลูนินตะปบไว้ได้แบบเบาๆครับเอาละเดี๋ยวเราจะสวนคืนบ้างเอาโอ้โหยังดีนะเกือบแล้วครับเมื่อกี้ โยนเบาไปหน่อยครับ สวยครับลูกนี้ไม่ออฟไซด์ด้วยฟาติติดสปีดลากยาวๆลากยาวๆลูกนี้แล้วก็โอ้โหถูกแย่งไม่ได้เอาโอบาเมยองเข้ามาแย่งได้ยิงลูกนี้ติดบล็อก นอยเออร์ออกมาเร็วมากอันซูฟาตีครับหมุนรอเพื่อนแล้วก็ดัลลัสครับเลี้ยงต่อไปครับกระชากมาแล้วก็โอ้โหสไลด์ลูกนี้ครับจานมันฟาว โอ้โห ใบเหลืองไหมครับจังหวะนี้ กรรมการก็เรียกเข้ามา คุยครับแต่ว่าไม่
Well, he was flirting with trouble, but the referee has decided not to hand out a yellow card.
ให้ใบอะไรทั้งนั้นนะ ได้แต่ลูกฟรีคิกครับลูกนี้ นาทีที่ 28 นะครับได้ลูกฟรีคิก เดี๋ยวฟิลิปจะเป็นคนเตะ แต่ว่าเราจะเล่นสั้นนะครับ
He plays it short.
นี่ครับ โอ้โหตัดบอลไปได้ซะงั้น
Top class defending.
จ่ายขึ้นหลังไปนอยเออร์ครับก็เตะสาดขึ้นมายาวๆครับลูกนี้แย่งกันมง บอลไปตกอยู่ที่โอ้โหแล้วดูกระดกลูกนี้โอ้เหนือชั้นแล้วโอ้โหมันหลบมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โห
He's in here.
นาบีหลุดเดียวลูกนี้แล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหติดเซฟลู
Gnabry couldn't quite hang on.
นิน บอลยังไม่พ้นขีดอันตรายครับกองหลังก็ต้องมาเคลียร์ออกไปก่อนครับโอ้โหเกือบตายครับเราจะสวนคืนบ้าง
Well, they can keep possession now.
ลูกนี้ไปครับ
Well, they've simply got to play better.
คิสโอ้โหความช้าของ
They can't keep conceding chances at the back.
มันนี่เอาครับจ่ายต่อโอบาเมยองเอา
They've dodged another one.
เบียดกองหลังออกมาได้ แล้วลูกนี้แล้วก็ยิงคืนครับเรียบร้อยแล้ว
Can he put them in front?
ครับ 1-0โอ้โหเป็นไงล่ะ
Yes is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
เจอการ counter attack ของเราครับ สวนคืนเร็วทางบาเยิร์นก็ ยังลงมาตั้งรับกันไม่
Well, let's see the replay and look at the pace at which the counter-attack happens.
หมดนะครับเมื่อกี้ นี่ครับภาพช้าเกือบไม่รอดแล้วนะแต่ว่าโอ้
And he chooses to use power in the finish.
โหวิ่งเบียดกองหลังมาได้เฉยเลยอะโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอายุขนาดนี้นี่ยังจะวิ่งเร็วอยู่นะ
Not much chance for the keeper when he's hit that hard.
ว่าแต่เมื่อกี้
The opening goal of the game then.
ผมพูดคำว่าโอ้โหไปกี่ครั้งวะเนี่ย เอาครับได้ฟรีคิกอีกครั้งนะครับระยะนอกกรอบเขตโทษ ลูกนี้เล่นสั้นเหมือน เดิมชนะทิพย์ยิงโอเค
He goes short. Well, credit to him for trying it.
ชนะทิพย์บอกว่าอยาก แจกลูกบอลในวันปีใหม่นะครับ
Didn't miss by much. Take it away.
กิมมิชครับหาทางไปไม่ได้ครับโยนกลับหลังมาก่อน บาเยิร์นตั้งเกมใหม่ เอาถูกตัดบอลไว้ได้ครับเอาแล้วครับจะสวนคืนบ้างชนะทิพย์จิ้มลูกนี้แบมฟอร์ดโล่งๆแล้วก็ง้างเต็มข้อ แต่ยังไม่พ้นหน้าโกครับขุกขิกกันอยู่ลูกนี้ยังไงยังไงแล้วก็ยิงยัดเข้าไปติดบล็อก โธ่ บอลอยู่ ที่โอตาวิโอครับกำลังเล็งหาเพื่อนจ่ายทะลุโอ้โหลูกนี้ไม่ล้ำด้วยครับเลวานครับแล้ว
Struggling to keep the ball. He's in position.
ก็เลี้ยงจี้เข้ามาดวล
Bayern late in the game, battling against the clock and the scoreline.
1-1 กับลู นินครับลูกนี้
It's come off the keeper.
ลอนเต้เคลียร์ออกมากัน
Vital interception.
บอลอยู่ที่เดวี่ครับเลี้ยงแล้วก็โยนยาวครับยาวจริงๆครับซานเน่ท้าวิ่งแข่งครับโอ้ โหอัญเชิญ
They might be able to get in now.
เทพยูเซนโบสถิตล่างครับตอนนี้วินนิ่ง3ก็ต้องเรียก ว่า speed 9 ครับแล้วก็หาทางไปยังไม่เจอ
And lining it up.
โรนเต้สกัดได้
And the cross not quite imaginative enough.
เอาแล้วก็ถูกเอาคืนบอลหลุดมาหน้าโกลูกนี้
Cuts it back. Well, that was a gilt-edged opportunity for the equaliser.
นาบี้ครับเกือบอีกแล้วนะยิงโล่งๆหน้าโกครับแต่ ว่าสงสัยจะตั้งหลักไม่ดี
Well, you always hope for one more chance in the game. The ball once more.
นอยเออร์ครับจะสวนครั้งสุดท้ายอ้าวลื่นล้มซะงั้นนะ ฮะ
Well, there goes the whistle for full time, and a night for the home fans to savour.
แล้วก็หมด เวลาการแข่งขันไป เลยนะครับโอ้โห ชนะมาได้แบบปาฏิหาริย์มากๆครับ1-0
3.
Hi, just a couple of questions for you.
การให้สัมภาษณ์หลังเกม ลีดยูไนเต็ด 1 FC Bayern 0 สำหรับในการจัดตัววันนี้นี่ทุกๆคนคิดว่าเอสโคบาจะได้ลงสนามแต่ทุกคนก็เซอร์ไพรส์มากที่เขาไม่ได้ลงเนี่ยคุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง สำหรับสโมสรใหม่เพื่อนร่วมทีมใหม่นี่ผมคิดว่ามันก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับจนกว่าเขาจะพร้อมเมื่อถึงเมื่อนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเขาลงสนาม สำหรับวันนี้มีประตูในครึ่งแรกเหมือนกับว่าคุณจะชนะได้อย่างสบายแต่ว่าครึ่งหลังนี่ยังกับหนังคนละม้วนเลยคุณคิดว่ายังไงบ้าง ในครึ่งหลังนี่ทางคู่ต่อสู้เขาก็กดดันเราอย่างหนักเลยทีเดียวแต่ว่าทุกคนก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ คุณสามารถเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้แต่ก็หวุดหวิดเลยทีเดียวคุณคิดเห็นยังไงกับผลงานในวันนี้บ้าง ผมว่าวันนี้เราเล่นได้ดีมากแล้วก็ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีพวกเราสามารถหาจุดอ่อนของฝั่งนั้นได้นะครับนี่แหละคือลีดยูไนเต็ดที่แท้จริง ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับ เอาแล้วสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วก็เราก็จะไปเน้นกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ๋อแล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราไปซื้อปิเก้มาเนี่ยเราไม่เสียตังค์นี่ผมบอกผิดนะครับผมลืมดูนะจริงๆเราจ่ายไป66ล้านเพื่อที่จะข้ามการเจรจาค่าตัวนะครับสรุปตอนนี้คือเราไม่มีตังค์เหลือซื้อใครแล้วนะนอกจากเราจะขายใครสักคนในทีมออกไปนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับถ้าอยากจะให้เปลี่ยนเบอร์หรือจัดตำแหน่งอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้ทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเอาละครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะครับปลอดภัยจากโควิดสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you.